หัวข้อประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายในระบบบำนาญจะเปลี่ยนแปลงหรือย่อมรอคอยอนาคตที่ไม่แน่นอน คุณรู้ไหมว่าระบบบำนาญของประเทศไทย อยู่ในช่วงท้ายของตารางอันดับโลกแม้ว่าจะมีการปรับปรุงบางประการแต่ผลลัพธ์ยังไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเราเลือกที่จะมองข้าม ในปี สองพันยี่สิบห้า รายงานดัชนีบำนาญโลก Mercer ซี เอฟ เอ Institute Global Pension Index ได้เผยแพร่ผลการประเมินระบบบำนาญของ ห้าสิบสอง เขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยใช้เกณฑ์ สาม ด้านคือความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณความยั่งยืนของระบบ และความโปร่งใสของระบบผลการประเมินครั้งนี้เปิดเผยว่าเนเธอร์แลนด์ครองอันดับหนึ่งขณะที่ประเทศไทยตกอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด จาก ห้าสิบสอง เขตเศรษฐกิจและอยู่ในกลุ่ม C หรือกลุ่มรองจากท้ายตาราง แต่ที่น่าสนใจคือสิงคโปร์ได้ก้าวขึ้นเป็นอันดับ สี่ และเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เข้าสู่กลุ่มผู้นำท็อป ห้า ของโลก ซึ่งเป็นผลมาจากการเสริมความแข็งแกร่งของระบบอย่างต่อเนื่อง และการเพิ่มความโปร่งใส ให้ประชาชนเข้าใจว่าตนเองจะได้รับเงินบำนาญเท่าใดหลังเกษียณ แล้วประเทศไทยจะต้องทำอย่างไร รายงานนี้แนะนำว่าประเทศไทย ควรเพิ่มการคุ้มครองลูกจ้างในระบบบำนาญภาคอาชีพ ให้ครอบคลุมขึ้นเพิ่มระดับการสนับสนุนขั้นต่ำสำหรับผู้สูงอายุที่ยากจน และลดระดับหนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับสัดส่วน จี ดี พี นอกจากนี้ยังต้องยกระดับข้อกำหนดการกำกับดูแลระบบบำนาญภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมประเทศไทยยังคงตามหลังประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่ง ในด้านความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณแม้จะมีการปรับปรุงระบบบำนาญในด้านความโปร่งใส และความยั่งยืนมากขึ้น นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ และควรต้องมีการอภิปรายเพิ่มเติม ในที่สุดการปฏิรูประบบบำนาญไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ และการมีส่วนร่วมของนายจ้างรัฐบาลและผู้ให้บริการบำนาญเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างระบบบำนาญที่มีความยืดหยุ่น และตอบสนองความต้องการของประชาชนในอนาคต